เดี๋ยวเราจะไปสวนกันนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ค่อยมีแดด แม่แม่นำไปแล้วที่สวน เดี๋ยวตามกันไปเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปที่สวน
เอาปุ๋ยมา อ๋อ อ๋อ ไปซ่อมต้นข้าว เพราะมันยังเป็นหัวล้านอยู่
เดี๋ยวจะตามแม่ไปซ่อมต้นข้าวนะคะ ให้แม่ถือไปนะคะ
อุ้ย แม่ดูอยู่นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่ซ่อมข้าวนะคะ แดดมาอีกแล้วแม่
เดี๋ยวเพิ่งไปสิเดี๋ยวแม่ไปคนเดียว
เราพาเดินไปดูเฉยๆเออค่ะเดินไปด้วยทำไปด้วย ทำไมต้องซ่อมข้าวอ่ะ
เพราะมันงอก ไม่เสมอกันบางที่ก็ งอกบางที่ก็ไม่งอกเพราะตอนหว่านนี่มัน ฝนมันไม่ตกแดดมันร้อนมาก
ก็คือ
หว่านกับดินเฉยๆดินมันร้อนมันก็เลยไม่งอก
ก็คือต้องถอนข้าวที่
ถอนข้าวที่ตรงไหนหนาๆก็เอามาใส่ตรงที่ไม่งอก
เมื่อเช้าใส่ปุ๋ยไปแล้วใช่ไหม
ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ได้ใส่ตอนเย็น
อ๋อ เมื่อเช้าแม่บอกว่ามันร้อนอยู่ ปุ๋ยเขาไม่ให้ใส่ตอนร้อนๆไม่
ใส่ตอนอากาศเย็นๆ เห็นไหมใส่ปุ๋ยวันนั้นอ่ะสวยมาก กลัวแมงมากินอีกไง สี่วันละงอกสวยมาก มันร้อนนะใส่เสื้อแขนสั้นด้วยนะ
เราก็เดินกลับแล้ว เดินมาเล่นสิ นี่เป็น ชุดแม่จะต้องเตรียมพร้อมนะคะใส่ถุงเท้าถุงมือว้ายตกน้ำ
ตกหลุม
<laughs> ตกหลุม
เพราะมันแดดมันร้อนน้ำมันก็ร้อนมันลงไปครับ
แม่มีเพลงฟังตลอด ดีนะ
ดีเนาะมี
มีเพลงแล้ว
เดี๋ยวไม่มีใครมาตัดก็ให้วัวกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เครื่องตัดหญ้า คือตอนนี้เราสั่งเครื่องตัดหญ้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะมาส่งวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ประมาณวันจันทร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาตัดหญ้าฝั่งนู้น เดี๋ยววันมาตัดหญ้าก็จะถ่ายคลิปด้วยนะคะ ตื่นเต้นคลิปมือใหม่ตัดหญ้า
หญ้าเยอะ
อาจจะขาขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตัดไม่เป็น โอเค จะให้ดูแม่ลงนะ นี่ อันนี้เป็นข้าว ไหนแม่ดูข้าวหน่อย นี่เป็นข้าวที่แม่ถอนมา
ตรงไหนที่มันหนาๆถอนแล้วก็เอาไปซ่อมตรงที่ ไม่งอก
นี่จะเป็น ทุ่งนานะ มันจะมีตรงที่มันโล้น
เดี๋ยวถอนเพิ่มอีกหน่อย
ๆ โล้นๆหน่อย
เดี๋ยวถอนเพิ่มอีกหน่อย
เดี๋ยวถอนข้าวเพิ่มนะคะ น่าจะไม่พอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีๆ คุณนาย เดี๋ยวถอนเพิ่มแล้วก็เอาไปแซมตรงที่เห็นไหมคะ ตรงที่มันแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีข้าวขึ้น ข้าวมันไม่ขึ้น ทำไมข้าวไม่ขึ้นมันเกิดจากอะไร
ตอนหวานมันไม่มีฝน
ตอนหว่านไม่มีฝน
วานอาทิตย์หนึ่ง ยังไม่งอกเลยฝนไม่ตก
มันก็เลยไม่งอก แล้วตรงที่มันงอกทำไมมันงอกอ่ะ
มันชื้นนะ
อ๋อ ดินมันชื้น ตรงไหนดินไม่ชื้นก็ไม่งอก ระวังตกโคลนนะ
หญ้าเยอะมาก
หญ้าก็เยอะนะคะ แต่เดี๋ยวค่อย ค่อยมาตัดทีหลัง ที่อื่นเขาเริ่มตัดกันละ เดี๋ยวเราก็มาตัดเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เอาไปแซมนะคะ ตอนนี้แม่ก็เริ่มเอาข้าวไปปักแซมแล้วนะคะ
กำลังถอนอยู่หาที่ถอน
<laughs>
ตรงที่หนาๆ
ในก็เป็นนา ข้าวเริ่มขึ้นแล้วเป็นสีเขียวเขียว วันนี้อากาศดีนะ คือแบบ เมฆแบบ หืม เมฆเป็นเมฆ ท้องฟ้าเป็นท้องฟ้าเห็นไหม ท้องฟ้าใสเลย ฝนเอ่ยทำไมไม่ตก วันที่อยากได้ฝน ฝนก็ไม่ตกนะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาร่มกับเสื้อกันหนาวมาก่อน เพราะว่า แดดมันจ้า แดดมันร้อน ทิ้งแม่ไว้ก่อน ทิ้งแม่ไว้คนเดียว Love you โคตรเป็นลูกที่ดีเลย ให้แม่ทำไปก่อน เดี๋ยวไปเอาที่กันแดดมาก่อน แล้วผิวเราจะดำนะคะ เพราะเราดำอยู่แล้วอ่ะ มันจะดำกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ โอเค อันนี้เดินกลับมาแล้วนะคะ เรามาดู มาดูแม่ มาดูแม่แซมข้าวกันนะคะ อันนี้ถอนหญ้าอยู่นะคะ ถอนหญ้าออกก่อน แม่บอกว่าหญ้ามันเยอะ
อืมข้าวมันไม่งอก มีหญ้างอกแทน
ข้าวมันไม่งอก หญ้ามันงอกแทน ไม่ได้ลงไปช่วยนะคะ เพราะว่าน้ำ
ฮะ
ไม่ได้ลงไปช่วย เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นโคลนอะใส่รองเท้าบูทลงไปไม่ได้
มันเป็นขี้ตมลึกมาก
อ้วนไงกลัวจม ต้องให้คนผอมๆทำ อันนั้นข้าวหรือหญ้า
หญ้า
หญ้าหมดเลย
ตรงไหนที่มันยัง
อะไรนะ
ตรงไหนที่มันไม่งอก มันยังเป็นหัวล้านอยู่ก็เลยเอามาซ่อม
ซ่อมข้าวนะ ซ่อมบริเวณที่มันไม่ไม่งอก
มันไม่งอกแต่หญ้างอกแทน
แม่ว่าปลูกขม ปลูกขมให้นา นาหัวล้าน
ได้บ้างก็ยังดี ไม่ให้มันล้านหมด ทีแรกมันงอกอยู่ แต่มันไม่มีน้ำไม่มีฝน มันก็ตายหมด
งอกมันก็ตาย เพราะว่ามันไม่มีน้ำ ต้องซื้อไมค์มาติดให้แม่แล้วนะเนี่ย <laughs> แม่ต้องให้เพื่อนแม่มาดูเยอะๆนะ <laughs>
มาดูว่าวิธีดำนาบ่
ใช่ มาดูวิธีดำนา อันนี้ก็คล้ายๆกับวิธีดำนา ดำนา นาอะไรนะ
นาปีนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถอนกล้าเนาะ ดำกล้าเนาะ
ส่วนดำกล้านั่นแหละ
ดำกล้า
ก็เหมือนกับถอนกล้ามาดำนั่นแหละแต่ อันนี้มันหวานแล้วมันไม่งอก
แล้วเราเหยียบข้าวมันไม่ตายเหรอ
ตายเดี๋ยวมันก็โผล่มาพื้นมันมีรากอยู่
อืม อันนี้ถามด้วยความไม่รู้นะคะ เพราะว่าเป็นเด็กในเมืองไม่ค่อยรู้เรื่อง แดดก็ยังร้อนนะคะ วันนี้แดดร้อนอะ
ชาวนามันก็ต้องอย่างนี้แหละ
แล้วก็ปวดหลัง แล้วก็ไปโรงพยาบาล <laughs>
ทนแดดทนฝน
อันนี้เป็นที่มาของคำว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะคะ
ก็เหมือนกับดำนานั่นแหละ เพราะว่า มันล้าน กว้างเหลือเกิน ฝนตกมาบ่
ไม่นะ ไม่ตก แดดยังร้อนอยู่เลย แม่เราจิ้มลงไปเฉยๆเหรอ
หืม
เราเอาจิ้มลงไปเฉยๆเหรอ
ทิ่มลงไปเฉยๆมันก็ รากมันถึงดินแล้วมันก็อยู่แล้วข้าวเนี่ย ปลูกง่าย ถ้าตรงไหนไม่มีน้ำอ่ะถึงต้องกลบนิดๆหน่อยๆ
อยากไปส่องใกล้ๆอะกลัวกล้องตก เป็นตาปวดหลังอะ
ปวดอยู่แล้ว
แม่ไม่เอาเก้าอี้มานะ โอ้ยรถวิ่งผ่านเยอะแยะเลย จากที่ชนบทก็จะกลายเป็นเมืองแล้วนะคะ แถวนี้ เป็นนาข้าวในเมืองค่ะ <laughs> รถพลุกพล่านมาก เริ่มมีลมมาแล้ว
ถ่ายไม่ได้เพราะไกลๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ไกลๆอย่างเงี้ยถ่ายไม่ได้
เห็นอยู่ หรือหนูไปใส่สีส้มมาช่วยบอก
โอ้ใส่สีส้มมาขึ้นไม่ไหว
สีส้มนี่คือ
รับรองขึ้นไม่ได้
รองเท้านะคะ เป็นรองเท้า
รองเท้า รองเท้าหนังกัน โรคฉี่หนู
รองเท้ากันน้ำ
กันโรคฉี่หนู
กันโรคฉี่หนู แต่อันที่แม่ใส่นี่คือ
อันนี้เป็นผ้าเฉยๆไม่ให้เหยียบหอยเหยียบอะไรมันไม่บาด
ไม่กันอะไรเลย กันแต่หอยบาดเฉยๆ ลมแรงนะเนี่ย แต่ว่าแดดร้อน อันนี้ก็จะเป็นที่แซม แซมแล้วนะคะ บางส่วนนะ ก็จะเป็น เสียงจะเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไม่มีไมค์แล้วก็กล้องอยู่ไกลด้วย
ไม่ได้ยินเสียงหรอก
แม่ก็ตะโกนดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว ฉันตะโกนไม่ได้ไม่ไหวแล้ว เธอไม่มาช่วยฉันเลย ฉันลงไปไม่ได้นะเอลซ่า <laughs> ฉันมีรองเท้าบูทที่มันสามารถกันน้ำได้นะ อันนี้ถือว่ามีน้ำไหมอ่ะ
อืม ก็มีน้ำขลุกขลิก
น้ำขลุกขลิกนะคะ เหมือนน้ำตก น้ำตกน้ำขลุกขลิก
มันไม่มีฝนไง
แต่ว่านาอีกฝั่งหนึ่งไม่มีน้ำเลยจ้า
ที่เดียวกันนี่แหละ
เช็ค เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไป เมื่อกี้ไม่ใช่เรา แม่คนเดียว พูดผิด เมื่อกี้แม่ไป
อ่ะเราก็ได้
เมื่อกี้แม่ไปแซมข้าวมานะคะ
<laughs> ซ่อมแซม
ซ่อม
ตรงไหนที่มันไม่งอก เราก็ถอนเอาตรงไหนที่มันงอกหนาๆแล้วก็เอาไปปักให้มันมีข้าวให้มันทั่ว ถ้าไม่งั้นมันจะเสีย
อะไรเสีย
ก็มันจะเสียปริมาณข้าวไง <laughs> อย่างน้อยได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
อ๋อ ถ้ามันเบียดกันมันจะออกน้อยเหรอ
แต่ ถ้ามันเบียดกันมันก็ออกน้อย แต่ถ้ามันห่างกันนิดหนึ่งกอมันจะใหญ่
อืม เขาถึงว่าทำนา
แต่ละต้นกอมันจะใหญ่
ทำนาดำมันจะได้เยอะกว่านาหวาน
ทำนาดำเพราะว่าปลูกห่างกันแล้วกอมันจะใหญ่
อ๋อ
ปักไปสามปักไปสามต้น มันจะงอกมาเป็นสิบต้นอย่างนี้น่ะ ถ้านาดำ แต่ทุกวันนี้คงไม่มีแล้วแหละ
มีอยู่ เห็นเขาทำตรงโน้นตรงทางมา
ตรงไหน อืม ถ้าถ้าก็มี
เขามีน้ำ
มีน้ำถ้าก็มีรถไถเองทำได้ แต่ถ้าจ้างคนอื่นน่ะ มันรถไถคันใหญ่เขาไม่ลงให้หรอก
นะ
ลงมาแล้วก็จมเลย เหลือแต่คน
นานาดำต้องเป็นนาที่มีน้ำ
ต้องเป็นนาที่มีน้ำแล้วก็ต้องมีไถเองด้วยไถในน้ำได้อะ
อ๋อ
มีรถไถเองไถเดินตาม แต่รถไถรถแทรกเตอร์ลงไม่ได้
เหนื่อย นี่แต่ว่าหน้าเรายังฟุ้งฟิ้งอยู่เลยดูสิเห็นไหมเราใช้แอปหน้าฟุ้งฟิ้งอะ
ตอน ตอน ตอนทำตอนทำอยู่มันไม่เหนื่อย แต่พอขึ้นมาทำไมหายใจไม่ทันก็ไม่รู้
เอาเหมือนวิ่งไง เวลาวิ่งนะ
<laughs> พอหยุดแล้ว หายใจไม่ทันเลย ต้องนั่งพักก่อน
แต่ก็ทำ
แต่ก็ ทำได้เยอะนะวันนี้
สนุก แต่ก็สนุกใช่ไหมแม่บอกไป
ทำได้เยอะวันนี้ มาทำตอนที่แดดร่มแล้ว ครึมๆอย่างนี้ก็ สบายดี ถ้าแดดร้อนๆน่ะทำตอนแดดร้อนๆ ตอนก่อนเที่ยงน่ะ เกือบเป็นลมเหมือนกัน <laughs> แต่ก็สู้ทำ เพราะว่ากลัวมันไม่เสร็จ
แต่วันนี้ไม่มีฝน
วันนี้ไม่มีฝนเลย
ดูแล้ว ดูท้องฟ้า แจ่มใสมาก จะใสอะไรเบอร์นี้
ท้องฟ้า เขาบอกว่าฝนตกหนักภาคอีสาน
ท้องฟ้าแจ่มใส
แต่เราคงไม่ได้อยู่ภาคอีสานมั้งเราคง คง เหนืออีสานอีก
มันก็ตกกระจาย
คงใต้อีสานอีก
ตกกระจายไปเรื่อยๆหลายที่ โอเคนะคะ เดี๋ยว
อ่ะไป ไปพักกินน้ำก่อน
เดี๋ยววันนี้อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมแม่จะทำต่ออีกไหม
ไม่ได้ทำต่อแล้ว
โอเค
เมื่อยแล้ว <coughs> ถ้ามาวันพรุ่งนี้ก็คงจะมา
ก็คือ ตรงที่
ช่วงตรงมุมแต่ละมุมสี่มุม ที่มันยังล้นๆอยู่ เพราะว่าดินมันสไลด์ลงไปทับ ข้าวงอกมาแล้ว แต่ว่าดินสไลด์ลงไปทับตายหมด
โอ
เพราะว่าคันนาเพิ่งทำใหม่ มันยังไม่แข็งแรง ฝนตกลงมามันก็ สไลด์คันนาลงไปทับ อ่ะ เดี๋ยวพวกเราไปกินน้ำกินท่าก่อน เมื่อยแล้ว
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ค่ะ อย่าลืมติดตามช่องคาปูโน่โคเอกันด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ลูกสาวด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊าย
ย
าย